ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับน่าจะเคยไปแคมปิ้งแล้วก็อยากมีโปรเจคเตอร์สักตัวไปใช้งานทั้งแบบดูหนังก็ได้ฟังเพลงก็ดีแล้วมันจะดีแค่ไหนครับถ้าผมบอกว่าผมมีโปรเจคเตอร์ตัวหนึ่งที่สามารถทำแบบนั้นได้แต่ถ้าแค่ขนาดกระทัดรัดพกพาง่ายดูหนังฟังเพลงได้มันอาจจะดูน้อยไปหน่อยแล้วก็ดูธรรมดาเกินไปเพราะโปรเจคเตอร์ที่ผมจะรีวิวต่อจากนี้สามารถพกพาไปได้ทุกที่และใช้งานแบบไร้สายได้แบบไม่ต้องมานั่งหาปลั๊กเสียบให้ยุ่งยากเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าใครที่กำลังมองหาโปรเจคเตอร์ที่สามารถพกพาไปได้ทุกที่ใช้งานแบบไร้สายได้ต้องห้ามพลาดรีวิวนี้
โยกเยกไปมาจนถึงที่หมายแล้วเริ่มอธิษฐานเพื่อไขปริศนา
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับกรรมกรไอทีรีวิวสำหรับวันนี้ผมมีโปรเจคเตอร์ตัวหนึ่งอยากจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมบอกก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าผมใช้งานอยู่ทุกวันนะครับทั้งดูหนังในห้องนอนห้องนั่งเล่นรวมไปถึงเอาไปฟังเพลงนอกบ้านแล้วก็เอาไปปิกนิกมาแล้วด้วยผมจึงอยากจะหยิบยกตัวนี้มารีวิวให้ทุกคนดูกันบอกได้เลยว่าเกิดมาเพื่อสายแคมปิ้งโดยแท้ตัวนี้ก็คือ Yaber T ทู Plus โปรเจคเตอร์ที่จะเข้ามาปลดล็อกข้อจำกัดแบบเดิมๆที่พกพายากหรือแม้กระทั่งต้องเสียบปลั๊กอยู่ตลอดเวลา ซึ่ง Yaber T ทู Plus ตัวนี้มีจุดเด่นทั้งเรื่องคุณภาพเสียงที่เป็นลำโพง JBL บวกด้วย Dolby Audio และเรื่องแบตเตอรี่ที่สามารถใช้ดูหนังได้ยาวนานถึง สองจุดห้า ชั่วโมง หรือจะเปลี่ยนมาใช้เป็นโหมดลำโพงบลูทูธก็สามารถใช้ได้ยาวนานถึง สิบแปด ชั่วโมงกันเลย เพราะฉะนั้นเรื่องเสียงและปัญหาเรื่องหาที่เสียบปลั๊กหมดห่วงไปได้เลย โดยภายในกล่องจะประกอบไปด้วยตัวรีโมทคอนโทรลเราสามารถ control ผ่านรีโมทตัวนี้ได้เลย ทั้งการตั้งค่าการใช้งานต่างๆ ปุ่ม Home ปุ่มปรับโฟกัส ปุ่ม shortcut Netflix YouTube Disney Plus Prime Video ตัวนี้มีมาให้ครบ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขามีแบตเตอรี่ขนาด สาม เอ สอง ก้อนมาให้อีกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยแกะกล่องปุ๊บเอาไปใช้งานได้เลย ต่อมาก็จะเป็น Google ที วี Dongle ที่จะเชื่อมต่อผ่านพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็น Android ที วี สิบเอ็ด โดยระบบปฏิบัติการจะอยู่ภายในตัวนี้เลย ต่อมาก็จะเป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ โดยตัวนี้เนี่ยเขามีแถมมาให้ด้วย ซึ่งในบางรุ่นเนี่ยผมบอกเลยนะว่าบางรุ่นไม่มีมาให้ ต่อมาก็จะเป็นปลั๊กไฟ เราสามารถใช้เสียบตลอดเวลาเลยก็ได้ หรือจะใช้ให้เต็มและนำไปใช้งานแบบไร้สายก็ได้ และต่อมาก็จะเป็นคู่มือการใช้งาน โดยในเล่มนี้เนี่ยเขาไม่มีภาษาไทยมาให้ มีทั้งคำแนะนำในการใช้งาน และจะบอก layout ของตัวโปรเจคเตอร์ วิธีการใช้งานรวมไปถึงแนะนำระยะการฉายในแต่ละระยะด้วย ต่อมาก็จะเป็นผ้าเช็ดเลนส์มีมาให้หนึ่งผืนบางๆ แบบนี้เลย สุดท้ายเพจของเราก็คือตัวโปรเจคเตอร์ดีไซน์มาในแบบ clean clean เรียบๆ ดูมินิมอล หากดูผ่านๆเนี่ยแอบเหมือน อาร์ ทู ดี ทู ใน Star Wars เหมือนกันนะครับ ส่วน feel สัมผัสเนี่ยอันนี้ดีเลยงานประกอบแน่นมากๆ ไม่ก๊องแก๊ง ด้านบนก็จะเป็นเนื้อผ้าแบบ Eco Friendly ซึ่งวัสดุเนี่ยจะเป็นผ้าที่มาจากการรีไซเคิล ส่วนด้านล่างเนี่ยเป็นพลาสติกแบบ เอ บี เอส ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นส่วนที่จะดูดอากาศเข้าไป ด้านหลังก็จะเป็นส่วนระบายอากาศออกมา ส่วนตรงหูหิ้วอันนี้ไม่ใช่แค่หูหิ้วแบบกระติกน้ำนะครับ แต่จะใช้สำหรับการปรับก้มหรือเงย ซึ่งจะทำให้เราสามารถดูได้ทุกองศา ส่วนเรื่องขนาดเนี่ยขนาดกระทัดรัดกำลังดีเลยน้ำหนักเพียงแค่ ส องจุดสี่ กิโลกรัมเท่านั้น เหมาะสำหรับพกพาไปไหนมาไหนแบบสุดๆ ส่วนด้านล่างเนี่ยเขาจะมียางกันลื่นและก็เมาส์สำหรับเสียบกับพวกขาตั้งกล้องให้อีกด้วยสำหรับด้านหลังนะครับจะสังเกตเห็นนะว่าด้านบนเนี่ยจะมีพอร์ตเชื่อมต่อมาให้ครบเลยทั้ง ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ Audio Out สามจุดห้า แล้วก็พอร์ต แลน อาร์ เจ สิบห้า เขาก็มีมาให้ด้วย และอย่างที่บอกนะครับว่า Yaber T ทู Plus ตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์ที่เข้ามาปลดล็อกข้อจำกัดแบบเดิมๆ สามารถใช้งานแบบไร้สายได้โดยที่เราไม่ต้องเสียบปลั๊กตลอดเวลา หรือหาที่เสียบปลั๊กให้ยุ่งยากแค่ชาร์จแบตให้เต็มแค่นั้น เราก็สามารถพกพาโปรเจคเตอร์ตัวนี้ไปได้ทุกที่ จะใช้ดูหนังก็ได้ฟังเพลงก็ดีสำหรับการดูหนังนะสามารถดูได้ยาวนานถึง สองจุดห้า ชั่วโมงกันเลย แต่ถ้าเปิดแบบเต็มข้อแบบ full function เนี่ยก็จะใช้งานได้เพียง หนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้น และถ้าใช้ฟังเพลงแบบปิดการฉายไว้จะใช้ได้นานถึง สิบแปด ชั่วโมงกันเลย ส่วนภาพที่ได้เนี่ยผมชอบมากๆเลยคมชัดสว่างเต็มตา ความละเอียดสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี Full เอช ดี โดยเราเนี่ยสามารถฉายขยายสูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้ว ต่ำสุดจะอยู่ที่ สี่สิบ นิ้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับระยะการฉายของเราด้วย ผมขอเสริมเรื่องความสว่างนิดนึงนะครับ โดยตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยความสว่างเขาจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ เอ เอ็น เอส ไอ Lumen ซึ่งเป็นค่าความสว่างจากการทดสอบจริงนะครับ ส่วนตัวเนี่ยเท่าที่ผมได้ลองในพื้นที่มืดเนี่ยอันเนี้ยดูได้ปกติอยู่แล้ว และลองในพื้นที่ที่มีแสงรบกวนเนี่ยบอกเลยว่าดูรู้เรื่อง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเอาโปรเจคเตอร์ตัวนี้ไปฉายแบบกลางแจ้งแบบแดดจ้าๆได้นะครับ สำหรับเรื่องเสียงนะครับเติมเต็มอรรถรสได้ดีมากเสียงชัดมาเต็มดูหนังก็มันฟังเพลงก็เพลิน ยิ่งใครที่ชอบโทนเสียงแบบลำโพง เจ บี แอล เนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเพราะจริงๆแล้วเนี่ยทาง เจ บี แอล เขาเป็นคนออกแบบลำโพงให้กับทาง Yaber ซึ่งภายในตัวเครื่องเนี่ยเขาจะมีลำโพงขนาด ห้า วัตต์มาให้ สอง ตัว เสียงครบมาเต็มตามแบบฉบับลำโพง เจ บี แอล เลย โดยเฉพาะใครที่ชอบเพลงแนวเบสเน้นๆแน่นๆ ตัวนี้เอาอยู่
This is all I need, there's nothing more that I want.
This can't all be true.
ในสิ่งที่ไม่มีวันมาหามากเกินไป
사장은 나야! He's a relentless son of a bitch.
สำหรับการใช้งานบอกเลยว่าไม่ยาก เพราะถ้าหากใครเคยใช้งาน Smart ที วี มาเนี่ย สามารถใช้งาน Yaber ที ทู Plus ตัวนี้ได้แน่นอน เพราะภายในของตัว Google ที วี Dongle เนี่ย เขาจะใช้ระบบปฏิบัติการ Android ที วี สิบเอ็ด ที่สามารถเข้าถึงแอปได้มากกว่า เจ็ดพัน แอป โดยแอปสตรีมมิ่งพื้นฐานอย่าง Netflix YouTube Disney Plus Prime Video เนี่ยมีมาครบเลย หรือถ้าหากเราต้องการแอป ทู ไอ ดี beIN Sports สำหรับรับชมคอนเทนต์กีฬา ก็สามารถดาวน์โหลดผ่าน Google Play Store ได้เองเลย หากใครดูรีวิวถึงตรงนี้คงคิดแล้วนะครับว่าถ้าไม่ต่อ Google ที วี Dongle ก็จะดูหนังฟังเพลงแบบออนไลน์ไม่ได้ บอกเลยนะครับว่าใช่นะครับ มันก็เป็นแบบนั้น เพราะถ้าหากเราไม่ต่อ Google ที วี Dongle เข้ากับตัวโปรเจคเตอร์เนี่ย เราก็จะใช้แค่ระบบบริการของ Yaber เท่านั้น และถ้าหากเราต่อ Google ที วี Dongle แล้วใช้งาน Google ที วี ดู Netflix ดู YouTube อยู่เนี่ยเวลาเราจะปรับขนาดหน้าจอหรือดึงหน้าจอแบบ manual หรือจะซูมเนี่ยจะไม่สามารถทำผ่าน Google ที วี ได้ จะต้องออกมาในหน้าของระบบปฏิบัติการของ Yaber เท่านั้น ส่วนตัวเท่าที่ได้ใช้งานมานะครับรู้สึกชอบตรงที่สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวก ใช้งานไร้สายได้ทำให้พกพาไปดูหนังฟังเพลงได้ทุกที่ แบบไม่ต้องมานั่งหาปลั๊กเสียบให้ยุ่งยาก แล้วก็เซตหน้าจอได้ง่ายด้วย เพราะเขามี auto focus และ Auto Keystone ที่จะช่วยปรับภาพแบบอัตโนมัติ แต่ถ้าเราอยากปรับเองแบบ manual ก็สามารถทำเองได้เลย ซึ่งเอาจริงๆนะครับ หากบอกว่า Yaber T ทู Plus ตอบโจทย์สำหรับสายแคมปิ้งอย่างเดียว แต่ส่วนตัวเท่าที่ได้ใช้งานเนี่ย ผมมองว่าตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้งานมากกว่า เพราะเราสามารถพกพาไปดูหนังฟังเพลงได้ทุกที่ จะดูในห้องนอน ห้องนั่งเล่นกับครอบครัว หรือนั่งดูบอลนัดสำคัญสำคัญกับเพื่อนๆในพื้นที่บริเวณบ้านก็ยังได้ Yaber T ทู Plus ตัวนี้เพิ่มบรรยากาศเติมเต็มอรรถรสได้แน่นอน หรือแม้กระทั่งใช้งานในออฟฟิศยิ่งตอบโจทย์มากๆ ย้ายห้องประชุมก็ง่าย ไม่ต้องหาปลั๊กเสียบให้ยุ่งยาก และสามารถ share screen จากมือถือเข้าโปรเจคเตอร์ผ่าน เอ็น เอฟ ซี ได้อีกด้วย ซึ่งรองรับทั้ง Android และก็ iOS ด้วย โดยเฉพาะในส่วนของ iOS เนี่ย หากจะ share screen นะ ไม่จำเป็นต้องโหลดแอปเพิ่มเลย แนะนำเลยนะครับ Yaber T ทู Plus ตัวนี้ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์และใช้งานง่ายมากๆ แต่ถ้าถามว่ายากสุดคือตอนไหนก็คือตอนเปิดเครื่องใช้งานครั้งแรก ทั้งการเลือกภาษา การตั้งค่าต่างๆ การเพิ่มบัญชีผู้ใช้งาน การเชื่อมต่อกับ Google Home แต่เชื่อเถอะไม่ได้ยากเกินไปแน่นอน ไม่จำเป็นต้องเป็น ไอ ที ก็ทำได้ สำหรับราคา Yaber T ทู Plus ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน นิดๆ แต่ผมแนะนำว่าให้กดเข้าไปดูในลิงก์ที่ใต้คลิปก่อนนะครับ เพราะในวันที่ทุกคนดูอยู่เนี่ยอาจจะมีโค้ดส่วนลด มี flash sale มีโปร มีกระเป๋าโปรเจคเตอร์แถมด้วยก็ได้ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางติดตามของเพจกรรมกรไอทีด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวสินค้าแบบจัดเต็มแบบละเอียดมาให้ทุกคนได้ดูกัน ส่วนสินค้าชิ้นต่อไปจะเป็นอะไร หรือใครอยากจะให้รีวิวตัวไหน ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ